เพื่อนเคยเจอปัญหาแบบนี้กันไหมครับ เวลาที่เราจะใช้ตัว LIFF นะครับ มันจะมี LIFF ID อยู่นะ แล้วพอ หนึ่ง Line Login Channel นะครับ ที่เราจะใช้งานเนี่ย เราสามารถสร้าง LIFF ID ได้สูงสุดที่ สามสิบ LIFF ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะมือใหม่นะครับ หรือว่ามือเก่านะ เวลาที่เราอยากจะใช้ website หนึ่งขึ้นมา เราก็ไปเอา website เข้าไปใส่ใน LIFF มันก็จะกินไปทุกอันทุกอันทุกอันเลยนะครับทำให้เราเปลืองโควต้ามากๆ ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ผมจะพามาบอกเทคนิคนะครับว่าเราจะทำยังไงให้เหลือเพียงแค่ LIFF ตัวเดียวนะครับ ในการใช้งาน ดูสังเกตจากที่หน้าจอผมก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหยิบออกมาอันนึงให้ดู เวลาผมเรียกข้อมูลจากในตัวตัวบอทนะครับ พอเราเรียกข้อมูลออกมาแล้วเนี่ย แล้วเราอยากจะเห็นข้อมูลบางอย่างขึ้นมาปึ้งอ่ะตอนเราโหลด LIFF มาเห็นไหมครับ ตรงนี้สังเกตนะครับ มันก็จะมีหน้าที่ผมเอาไว้โหลด แล้วก็พาไปสู่หน้า website ตรงนั้นขึ้นมา นี่ก็คือเสียไปหนึ่ง LIFF และถ้าโดยทั่วไปถูกไหมครับอ่ะคราวนี้พอไปอีกเรื่องหนึ่งพอไปอีกเรื่องหนึ่งผมไปเปลี่ยนเรื่องอ่ะคราวนี้ผมไปเปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องของการทำเจ้า to do ก็คือแบบพวกที่เป็นข้อมูลที่เราจะเอาไว้ทำเป็นพฤติกรรมของการเก็บข้อมูลของเรานะครับ หรือว่าเรา checklist ของเราว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็จะเห็นข้อมูลที่เราพิมพ์พิมพ์กรอกๆเข้าไป นี่ก็จะเสียไปอีกหนึ่ง LIFF นะครับ โดยทั่วไปก็จะใช้กันแบบนี้อ่ะอีกที่เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอีกหัวข้อหนึ่งแล้วกันเอาเรื่องของตัวอ่ะหนังก็ได้ เนี่ยผมหยิบขึ้นมาผมก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะเสีย LIFF ไปอีกเรื่องหนึ่งประมาณนี้นะครับเพราะเราทำหลายๆเรื่องมันก็ทำให้เราสึกเปลืองตัวที่เป็นโควต้าต่างๆ ที่เรามีอยู่ใน สามสิบ นะครับ สังเกตนะครับ เมื่อกี้ที่ผมเปิดมาทุกอันนะครับ มันจะมีการโหลดอยู่ตลอดเวลานะครับ นั่นคือการใช้หนึ่ง LIFF ตัวเดียวเลยนะครับ LIFF ID อันเดียวเลย แต่สามารถทำได้ทุกโปรเจกต์เลยนะครับ ในการทำแบบนี้นะครับ เป็นการ save เจ้าตัวโควต้าของ ID LIFF ID วิธีการคือการใช้ Redirect การ Redirect ส่งต่อไปยังหน้าต่อไปนะครับ ซึ่งในการส่งต่อหน้าต่อไปเนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะดึงเจ้าตัวที่เป็น LIFF แต่ละหน้าของเราที่เราไปใช้อย่างสมมติว่าผมจะไปใช้การ get profile ออกมาเนี่ย ผมก็จะดึงจาก LIFF ที่มันส่งต่อไปได้นะครับอ่ะเมื่อกี้อย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับพอผมกดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะหมุนปึ๊บอันนี้แหละคือการส่งต่อครับ ส่งต่อไปยังโปรเจกต์อื่น ๆ ที่เราทำนะครับ เราก็จะเสีย LIFF ID แค่อันเดียว เห็นไหมครับ เราก็ยังสามารถที่จะไปดึงโปรไฟล์หน้าตัวเองออกมาได้อ่ะเดี๋ยวผมลองไปเปิดส่วนอื่นดูก็ได้นะครับ ในส่วนอื่นที่เป็นข้อมูลที่อย่างเวลาผมทำเรื่องของใบเสนอราคาขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะคลิกอ่าตรงนี้นี่ เดี๋ยวนะ ผมต้องคลิกอันนี้สิใบเสนอราคาอ่าพอดึงขึ้นมาใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปดึงชื่อเราออกมา มันก็คือใช้ลิงก์ liff ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้เลยในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับ อ่าอันนี้เป็นเป็นการแชร์ เดี๋ยวผมลองกลับไปอีกทีนะครับ ผมมีหลายเรื่องมากๆนะที่สามารถที่จะเอาข้อมูลต่างๆที่เราทำออกมานะครับ ให้เราสามารถที่จะเล่นข้อมูลออกมาได้เลย โดยการใช้แบบให้มันเป็นหมุนด้วย redirect ต่างๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ก็คือหมุนมาอีกแล้วเพื่อเป็นโปรเจกต์หนึ่งในการที่เราจะแปลออกมานะครับ ก็สามารถที่จะทำอย่างที่ผมบอกได้นะครับ ส่วนตัวโค้ดนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะได้ตัวโค้ดที่จะเอาไว้ส่งต่อตัวหน้าเว็บแบบนั้นนะครับ ตรงนี้เรามีคอร์สเรียนนะครับ ในการที่จะสามารถเอาใช้หนึ่ง liff นะครับ เป็นอะไรที่โคตรประหยัดมากๆเลยนะ เพื่อให้เราเปิดได้หลายโปรเจกต์เนี่ย ก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ใต้ description นะครับ หรือจะ inbox เข้ามานะครับในบริษัท Gramline ของเราได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของการสอนแบบที่จับมือทำเลยนะครับ ยังไงก็ได้การใช้งานนี้กลับไปประยุกต์ใช้ในงานของเราได้แน่นอนครับ ผมหวังว่าการทำงานตรงนี้นะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนอีกเยอะมากมายเลยนะครับ ยังไงถ้าสนใจนะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ พร้อม standby ให้เพื่อนๆได้เลย แล้วผมสอนเองด้วยนะครับ จะได้เจอพูดคุยกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ หรือจะเป็นกลุ่มก็ได้นะครับ อันนี้ Open ทั้งหมดเลยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ทำให้เพื่อนลดขั้นตอนของการที่จะใช้ LIFF ID นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนนะครับ ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ